เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเด็กผู้ชายหลายคนครับคงจะมีความฝันว่าอยากได้สมาร์ทโฟนที่ไป collab กับแบรนด์ซูเปอร์คาร์ที่เราชื่นชอบนะครับแต่วันนี้ครับ เราอยู่กับสมาร์ทโฟนที่ได้ไป collab กับแบรนด์ซูเปอร์คาร์ชื่อดังอย่าง Lamborghini และนี่คือรุ่นที่ไม่ได้มีดีแค่สเปคเท่านั้นครับแต่ความพิเศษของเขาอยู่ในดีไซน์ของเขาด้วยนะครับนี่คือ Redmi K เก้าสิบ Pro Max ตัวพิเศษที่ได้ไป collab กับ Lamborghini แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขามีอะไรเจ๋งๆให้เราได้ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับผมวันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเราได้มาจากร้าน โอ เอ็ม Second Hand นะครับซื้อมาจากร้านพี่แมนนะครับใครอยากได้เครื่องนี้ต่อจากผมนะไปซื้อได้จากร้าน พี่แกละกันนะครับนี่เนี่ยเปิดมาปุ๊บคุณเห็นหน้าตาเลยว่านี่คืออการ collab กันที่ไม่ใช่แบบ collab กันแบบเล่นๆ แต่คือเอาจริงกันเลยนะ เพราะว่ามีหลาย generation แล้วนะครับของแบรนด์ Redmi ที่ได้ไป collab กับทางฝั่ง Lamborghini ที่เป็น Motorsport นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ Redmi เค เก้าสิบ Pro Max Automobili Lamborghini Squadra Corse ครับชื่อแบบยาวๆนะครับแต่ว่าก็เป็นชื่ออิตาเลียนของเขานะครับแล้วก็ตรงนี้มีโลโก้ Lamborghini มีลายตัว Y ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Lamborghini อยู่เต็มกล่องเลยนะครับถ้าลองสังเกตดูนะสวยงามมากๆนะครับด้านข้างครับตรงนี้เป็น Redmi ครับตรงนี้เป็น Redmi นะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเอ่อ Lamborghini ที่เป็น Squadra Corse หรือว่าทีมแข่งของเขานะครับ RAM ROM นะครับมีอยู่แค่ความจุเดียวเลยก็คือ RAM สิบหก Storage หนึ่ง เทราไบต์นะครับที่เมืองจีนที่เขาขายรุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีเวอร์ชันปกติด้วยซึ่งเวอร์ชันปกติกับเวอร์ชันที่ไป collab กับ Lamborghini ราคาเท่ากันแปลกไหมตัว Limited ซึ่งได้ไป collab กับซูเปอร์คาร์ราคาเท่ากันเลยกับตัวปกติซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปไม่ได้แบบอินกับซูเปอร์คาร์อะไรเงี้ยก็สามารถเลือกเวอร์ชันปกติได้แต่ถ้าคุณอินกับซูเปอร์คาร์คุณก็จ่ายราคาเดิมเว้ยแล้วก็ได้packaging อีกแบบหนึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับและแบรนด์นะเวลาไป collab กับพวกซูเปอร์คาร์อะไรเงี้ยจะชอบ up ราคาแต่ Redmi บอกไม่ฉันขายราคาเดิมแต่เป็นตัวท็อปสุดของค่ายเท่านั้นแค่นั้นเองนะครับเปิดขึ้นมาครับแทมแดมแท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 มภายในกล่องครับก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่ไม่เหมือนตัวปกตินะครับต้องบอกก่อนนะว่าเราซื้อมือสองมาจากร้านเขานะครับมันขายมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วที่เมืองจีนนะครับเปิดมาชิ้นแรกครับก็จะเป็นตัวสายของเขานะครับสายก็จะเป็นสีดำนะครับแต่น่าเสียดายนิดนึงคือสายเป็นแบบ ซี ทู เอ นะผมเป็นคนชื่นชอบสาย ซี ทู ซี มากๆนะครับอันนี้ยังเป็น ซี ทู เอ อยู่นะครับแต่โอเคบางคนก็ชอบบอกว่าใช้งานง่ายไม่ว่ากันแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ Redmi หนึ่งร้อย วัตต์นะแล้วก็มีลายแบบ Lamborghini อยู่ตรงนี้ซึ่งการที่คุณจะทำลายของแบรนด์ระดับโลกลงไปในผลิตภัณฑ์ตัวเองเนี่ยนะครับคุณจะต้องเสีย license นะอย่างเช่นแบบสมมติคุณอยากทำอย่างเงี้ยอะร้อยหนึ่งเฉพาะค่าปริ้นนะคือต้นทุนอะไรเขาไม่เกี่ยวเขาแค่ค่าลิขสิทธิ์เขาอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ Redmi เขาจ่ายเว้ยโลโก้ Lamborghini สวยงามมากนะครับแล้วก็เป็นธงชาติอิตาลีหัวเป็น Type A นะครับแต่ว่า fast charge เนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะร้อยวัตต์นะครับร้อยวัตต์นี่คือเซตแรกครับที่เราเปิดมาเจอคืออะแดปเตอร์ชาร์จกับสายชาร์จนะครับอีกชิ้นหนึ่งครับที่เขาให้มาก็จะเป็นเคสนี่เคสอยู่ในนี้นะครับขนาดตัวกล่องนะคุณดูดิเขายังทำลายแบบคาร์บอน Kevlar เลย เปิดมาด้านในเนี่ยจะเจอกับซองเอกสารการ์ด แล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับรวมถึงคู่มือ แล้วก็เคส แล้วก็ตัวห้อยมือมั้งไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละ สวยงามมากนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับเป็น ลาย Lamborghini ทั้งหมดเลยตัวเครื่องอยู่ข้างในครับเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันแต่ว่าให้มาดูตรงนี้นิดหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มาครับตัวนี้เหมือนจะเป็นถ้าเกิดว่าให้เดานะ inspiration ของสิ่งนี้น่าจะมาจากเวลาเราไปดูรถแข่ง จี ที สาม นะครับไอ้ตรงประตูอ่ะมันจะไม่ได้เป็นประตูดึงปกติเหมือนเขาต้องการลดน้ำหนักเขาเลยทำให้มันเป็นผ้ากับเป็นหนังดึงออกมาแล้วเปิดประตูออกซึ่งมันดูเท่มากๆนะครับแล้วก็จะมีเฉพาะในรุ่น lightweight เท่านั้นนะครับส่วนตรงหัวครับตัวนี้จะเป็นลักษณะตัว Y นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆของแบรนด์ Lamborghini เขานะครับด้านหลังก็จะมีการสลักคำว่า Lamborghini ไว้อยู่ด้วยเห็นไหมทั้งหน้าและหลังเลยนะสวยงามมากๆนะครับสามารถที่จะจับมือถือคล้องมือไว้ได้แล้วก็ดูเฟี้ยวเป็นพิเศษอะไรประมาณนั้นนะครับอีกชิ้นหนึ่งครับจะเป็นเหมือนบัตรแหละแล้วก็ inspire ของสมาร์ทโฟนเนี้ยมาจากตัว เอส ซี หกสิบสาม นะครับน่าจะเป็นตัวรถแข่งเขานะครับก็อันนี้เป็นเข็มจิ้มซิมครับ Power by Redmi นะครับ Redmi เค เก้าสิบ Pro Max ชื่อเนี่ย inspire แน่นอนคู่มือตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเข็มจิ้มซิมไว้ก่อนกลัวหายครับกลัวหายเพราะว่าหาซื้อทั่วไปไม่ได้เข็มจิ้มซิมของพวกนี้มันจะมักจะมากับมือถือรุ่น limited พวกนี้แหละแล้วก็จะมี detail เล็กๆด้วยนะถ้าคุณลองสังเกตดูตรงเข็มจิ้มซิมนะฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นโลโก้ Lamborghini ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Redmi มันจะมีแบบ detail เล็กๆพวกนี้อยู่ครับต้องแบบคอยสังเกตดูนะคู่มือด้านในเนี่ยครับก็จะเป็นตัว Redmi Squadra Corse แล้วก็เฮ้ยเขาเอามาจาก hypercar ของเขานะมีลักษณะเป็นเหมือนแบบรถแข่งจริงๆเลยนะครับมีความร่วมมือร่วมกันนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอ่ะว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับคู่มือของเขาเคสที่ให้มาครับไม่ธรรมดาครับเป็นผิวเหมือนคาร์บอนเลยอะแต่คิดว่าคงไม่ใช่หรอกมั้งเพราะถ้าทำเคสจากคาร์บอนมันยากมากนะครับแต่ผิวอะลายที่เขาทำอะครับมันเหมือนเป็น dry carbon สีตัวนี้จะขลิบเป็นสีแดงนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของเอ่อ Quadra Corse ไว้อยู่นะครับตรงด้านข้างตรงนี้ feeling เนี่ยมันจะเหมือนกับหนังกลับนิดหนึ่งครับเพราะว่าในรถแข่งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ Alcantara หรือว่าหนังกลับเพื่อไม่ให้มันเกิดแสงสะท้อนเวลาเราขับตากแดดซึ่งก็เป็น detail ที่เขาใส่มาให้ด้วยนะครับก็มีโลโก้ Lamborghini อยู่ตรงนี้นะครับมี Redmi อยู่ตรงนี้สวยงามมากนะครับ detail ของเคสนี่คือดีเลยอะปุ่มด้านข้างนะครับเป็นปุ่มแบบแบบด้านแหละแต่จะมีความเรียบขึ้นมานะครับเพราะตรงอื่นมันจะเป็นลายเหมือนแบบคาร์บอน Kevlar ใช่ปะแต่ตรงปุ่มเนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆดำๆขึ้นมาแทนอ่าเป็น detail ของเขาด้วยสวยเลยอะสวยเลยทีนี้มาดูตรงเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนี่แต่เด้ เลนส์กล้องใหญ่มากนะตอนนี้เรายกขึ้นมาเนี่ยนะครับตรงเว้าของกล่องเนี่ยมันจะเว้าหลบไว้เพื่อเอาเลนส์กล้องไปยัดไว้ในนั้นเลยนะแล้วก็ตัวเครื่องก็จะไม่เหมือนกับ Redmi เค เก้าสิบ Pro Max ปกติด้วยนะครับ Redmi เค เก้าสิบ Pro Max ก็จะแปลงร่างอีกนะถ้าแบบเอามาขายบ้านเราอ่ะก็จะกลายเป็น Poco เอฟ แปด Ultra ซึ่งแบงค์เกมจ๋าเล่นแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูรีวิวตอนนั้นไปดูได้แต่ว่าสเปคเหมือนกันนะครับทีนี้ผมมาให้ดูความพิเศษอย่างหนึ่งนะหนึ่งดีไซน์จะไม่เหมือนกับ Redmi เค เก้าสิบ Pro Max หรือ Poco เอฟ แปด Ultra ปกติมากๆตำแหน่งกล้องอาจจะดูคล้ายๆกันแต่ว่าเบ้าของเลนส์กล้องตัวนี้จะมีการตบให้มันเหลี่ยมลงมาข้างล่างแล้วก็ลำโพง Bose รอบนี้เปลี่ยนไปเป็นโลโก้ Redmi แทนด้านในเนี่ยนะครับยังเป็นเอ่อ woofer หรือว่า subwoofer สองจุดหนึ่ง Channel ของของ Bose เหมือนเดิมนะแต่ว่าจะเป็นโลโก้ Redmi แทนนะครับน่าจะเข้าใจว่าคงไม่อยากให้โลโก้มันทับกันถ้าเป็น Redmi เค เก้าสิบ Pro Max ปกติครับก็จะมีแค่ Bose คนเดียวที่เด่นแต่ว่าตอนนี้เขาได้ไป collab กับ Lamborghini ในรุ่นนี้เนาะก็จะต้องแบบทำให้ Lamborghini มันเด่นเป็นพิเศษทีนี้มาดูตัวเครื่องกันแบบละเอียดนิดนึงดีกว่าว่ามันแตกต่างกับตัว ปกติยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกครับตัวสีนะครับ สีจะมีความต่างจากตัวเวอร์ชันปกติค่อนข้างเยอะนะครับ ใน Poco เอฟ แปด Ultra เนี่ย อย่างของแบงก์เกมจ๋า ฝาข้างหลังอ่ะจะเป็นแบบคล้ายๆกับผ้ายีนอะไรประมาณนี้แต่นี่คือจะเป็นกระจกหมดเลย มีการทำลวดลายตัดคลิปลงมานะครับ แล้วก็ตรงเบ้าของเลนส์กล้องก็จะทำให้มันดูหรูดูเท่ดูสปอร์ตเป็นพิเศษนะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นอย่างชัดเจนเลยนะก็คือ texture ตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือน dry carbon สีขาวนิดๆนะครับ ซึ่งสวยมาก แล้วก็ตำแหน่งของโลโก้ Red ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับรังผึ้งซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆของแบรนด์ Lamborghini เขานะครับ ขอบเครื่องครับจะเป็นสีดำเงานะครับ ซึ่งผิดปกติมากเพราะปกติแล้วเนี่ย Redmi จะเป็นแบบสีด้าน อันนี้จะเป็นสีดำซึ่งตัดกับสีขาวแบบชัดเจนมากนะครับ คือลวดลายหรือว่าตัวสีของเครื่องเนี่ยครับจะมีอยู่แค่ สอง สีขาวด้านแล้วก็ดำเงานะครับ ให้มันดูแบบมีมิติดูมี texture ขึ้นมาซึ่งสวยงามมากนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ กล้องทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ตัวนะครับ มีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ หลายตัวมากๆอยู่ในนี้น่าจะเป็นแบบพวกอินฟราเรดด้วยนะ ด้านบนก็จะ clean clean ด้านล่างก็จะดู clean clean นะครับ ลองใส่เคสให้ดูไหมนี่นะ ใส่เคสนะ เฮ้ยใส่เคสแล้วเปลี่ยน look เลยครับ เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย คิดว่าทีมออกแบบดีไซน์คงตั้งใจให้เป็นแบบนี้ครับ คือคุณใส่เคสปุ๊บ feel คุณเปลี่ยนแน่นอน แล้วก็สัมผัสไม่เหมือนกันเลย เคสใช้ร่วมกับรุ่นอื่นไม่ได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะ เพราะว่าดีไซน์ของตรงนี้ไม่เหมือนกันครับ สวยงามมากอ่ะ โอ้โห กดเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห นี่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 วอลเปเปอร์ครับ เปิดมาปุ๊บเจอเลย วอลเปเปอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ เป็น Lamborghini เอ่อ เอส ซี หกสิบสาม นะครับ แล้วก็ลายข้างหน้านี่คือแบบใช่เลยเห็นไหมเขียว ขาว แดง ธงชาติอิตาลีงามมากนะครับ สวยงามมาก หล่อจัดจัด unlock ขึ้นมาครับธีมเนี่ยก็จะคุมอยู่ สาม สีครับ ขาว แดง แล้วก็สีดำที่เป็นแบบคาร์บอนนะครับ โลโก้ก็จะแบบว่าเป็นเหลี่ยมๆอะไรเงี้ย honeycomb honeycomb ของแบบ Lamborghini เขาอะไรเงี้ย สวยงามมาก สวยงามมาก โอเค ทีนี้มาดูสเปคกันบ้างดีกว่านะครับ แบบคร่าวๆเลยนะ ตัวนี้ครับ เป็นรุ่นที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเก้า นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น สอง เค refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัว ซี พี ยู ให้มาเป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในโลกนะครับ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า นะครับ แรม สิบหก กิก ขยายเพิ่มได้อีก หก จาก Storage กลายเป็น ยี่สิบสอง กิก มี Storage ตั้งต้นอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ ในส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็วผ่านสาย หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ชาร์จเร็วไร้สาย ห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มีกล้องมาให้ทั้งหมด สาม ตัวด้านหลังนะครับ โดยกล้องหลักของเขาเนี่ยนะครับ เป็นกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะครับ Light Hunter เก้าห้าศูนย์ นะครับ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่มากเมื่อเราเทียบกับ rate ราคานี้ เลนส์ periscope ห้าสิบ ล้าน ห้า เอ็กซ์ ตัวแรกของแบรนด์นะครับ มีกันสั่น โอ เอส มาให้ แล้วก็ขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่มากครับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดเจ็ดหก นิ้ว ห้าสิบ ล้านหลัก ห้าสิบ ล้าน tele และ ห้าสิบ ล้าน ultra wide นะครับ เอ่อ มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสอง องศานะครับ ก็ถือว่าไม่ได้กว้างมาก แต่ว่าเซ็นเซอร์ใหญ่ครับ หนึ่งต่อ สองจุดแปด นิ้วนะครับ กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านนะครับ พร้อมกับรูรับแสงกว้าง เอฟ สองจุดสอง นะครับ ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งต่อ สาม มจุดสี่สี่ นิ้ว ลำโพงคู่ Tune by Bose นะครับ เป็นลำโพง Bose สองจุดหนึ่ง Stereo Sound System with a Woofer เป็น High Res Wireless Audio เสียงแบบ Wireless ผ่านสาย แล้วก็เสียงดังมาก ๆ นะครับ รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะ ลำโพงตัวนี้คือดีมากนะครับ Wi-Fi เจ็ด นะครับ Bluetooth ห้าจุดสี่ เอ็น เอฟ ซี ได้ มี DisplayPort รองรับ ยู เอส บี Type C สามจุดสอง รองรับ Fingerprint Ultrasonic รองรับ พร้อมกับ ไอ พี Rating ที่ ไอ พี หกแปด จมน้ำได้ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร สามสิบ นาทีนะครับ ส่วนสีที่มีให้เลือกครับ จะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันในรุ่นนี้นะ ก็จะมีสี Lamborghini White แบบที่ผมได้มานะครับ สี Denim Blue หรือว่าสีที่แบงค์เกมจ๋าใช้อยู่นะครับ สี White แล้วก็ Black นะครับ ราคาที่เมืองนอกนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งถามว่าคุ้มไหม คุ้มครับ สเปคแรงขนาดนี้ในรุ่นตัวท็อปด้วย แล้วก็ได้ความเป็น Lamborghini ด้วย <laughs> คุ้มมาก แต่ไม่ได้มีขาย global นะครับ บอกก่อน มีขายแค่เฉพาะในจีนเท่านั้น โอเค อันนี้เรามาแกะกล่องกันแบบขำๆ แล้วก็มาดูสเปคหน้าตาของเขาแค่นั้นเองนะครับ ส่วนรีวิวจริงแล้วคุณสามารถไปอ้างอิงกับ Redmi เค เก้าสิบ Pro Max ปกติได้ หรือว่าดูพี่น้องเขาก็ได้นะครับใน Poco เอฟ แปด Ultra เหมือนกันครับ ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะ โอเคไหมผมขออนุญาตมาลองกล้องนิดนึงดีกว่าเนาะผมอยากเห็นว่ากล้องเขาเป็นยังไง เพราะว่าเขามูมาบอกว่ากล้องเขาดีขึ้น มาลองกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ดูดิกล้องหน้าเป็นไง เอ้ยน่ารักอยู่นะ ดูลักษณะการทำ bokeh ก็แบบไม่แย่เลยอะดูดิ เหมือนแบบพยายามจำลองการทำ bokeh ขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็กล้องหน้าค่อนข้างดีครับ คมชัดประมาณนึงเลยอะดูดิ เฮ้ยใช้ได้ กล้องหน้าแบบไม่แย่ครับ auto focus ด้วยไหมเนี่ย ขอดูหน่อย เหมือนกล้องหน้าไม่ auto focus ครับโหเสียดายนะ ถ้าถ้ากล้องหน้า auto focus น่าจะดีกว่านี้ แล้วก็วิดีโอกล้องหน้าได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เท่านั้นนะครับ นี่คือกล้องหน้าของ Redmi เค เก้าสิบ ที่เป็นตัว Pro Max แล้วก็เป็นตัวพิเศษของ Lamborghini ด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดูดิเป็นไงบ้าง
นี่คือกล้องหน้าของ
โอ้โห
Redmi เค เก้าสิบ นะครับ ที่เป็นตัว Pro Max แล้วก็เป็นตัวพิเศษด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เสียงดังมาก <laughs> เพราะลำโพง Bose ข้างหลังนะครับ ภาพนิ่งบ้างดีกว่า ภาพนิ่งบ้างดีกว่า กล้องหลังกล้องหลังถ่ายที่ห้อยมือเหรอโอ้โหเฮ้ย แค่ถืออยู่เงี้ยครับ มันละลายหลังเลย ห้า เอ็กซ์ ล่ะ tele macro ได้ไหม ผมจำได้ว่ากล้องตัวนี้ tele macro ได้นะ เพราะผมเคยเล่นอยู่ ระยะ tele macro ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ จากเลนส์ ห้า เอ็กซ์ นะ ซึ่งก็ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ขอขอซูมไปถึงตรงนู้นได้ปะเฮ้ย กล้องซูมดูเค ซูมโอเค ultra wide ล่ะ ultra wide ก็โอเคครับ auto focus ป่ะ ultra wide ultra wide ไม่ auto focus เหมือน Xiaomi สิบเจ็ด Pro Max เลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพกัน อันนี้คือเลนส์หลักครับ เลนส์หลักอ่ะผมชอบมากเลยนะ ตั้งแต่เกมจ๋าเอามาให้เล่นแล้วอ่ะรู้สึกได้เลยว่าเลนส์หลักเขาดีมาก คุณดูนะการทำเบลอข้างหลังอ่ะมันเป็น bokeh ไปแล้วครับ แล้วเนี่ยพอ crop สอง เอ็กซ์ เข้าไปปุ๊บ โอ้โหเอาไปถ่ายดอกไม้ ถ่ายสิ่งของ ถ่ายอาหารนี่คือดีเลยครับ ส่วนเลนส์ซูมนะครับ เลนส์ซูมก็เข้าใกล้ได้ประมาณ สิบห้า เซน ผมว่าเลนส์ซูม ห้า เอ็กซ์ ตัวนี้ครับ ให้เทียบนะ ประมาณ Redmi สิบห้า ที Pro feel ประมาณนั้นเลยอ่ะ ผมจำได้เนี่ย แล้วดูดิ ซูมไปปุ๊บโห สิบ เอ็กซ์ ภาพยังชัดอยู่เลยนะ แล้วก็ Ultra Wide Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะครับ ไม่มี auto focus แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ ดีกว่า Ultra Wide แบบ สิบสาม ล้าน หรือว่า ยี่สิบ ล้านสมัยก่อนมากๆ วิดีโอกล้องหลังครับ ถ่ายได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ นะครับ แล้วก็ แปด เค สามสิบ นะครับ น่าเสียดายนะ น่าจะถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้นะ เดี๋ยวต้องไปหาดูโหมดเขาก่อน มีไหมเอ่ย โหมด slow motion อ่ะ โหมด slow motion โหมด slow motion ได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เก้าร้อยหกสิบ เฟรม กับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฟรมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไง ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะเนี่ยบอกก่อน มาลองดูดิอ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฟรม น่าจะมีการแทรกเฟรมเอาผมว่า อันนี้นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมีการแทรกเฟรมเอา ซึ่งมันดีนะครับ มันดี มันเอาไว้ทำคอนเทนต์แบบ Jackass หรือว่าแบบพวกเฟสเฟ่สมัยก่อนได้ ผมก็ดีอยู่นะ แต่ผมอยากได้ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ มากกว่า ส่วนวิดีโอลองดูดิเป็นยังไงบ้าง วิดีโอเลนส์หลักนะ โฟร์ เค หกสิบ นะ อันนี้คือ โฟร์ เค หกสิบ แบบ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ดู depth of field ที่เกิดขึ้นข้างหลังนะ โอ้โห เวอร์จัดอะ สอง เอ็กซ์ ไปดูดิเฮ้ยยังได้อยู่ครับเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ วิดีโอเลนส์หลักดีมาก
หกสิบแบบสอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็หนึ่ง
ดูดิ
เอ็กซ์
ดูดิ
ดู depth of field ที่เกิดขึ้นข้างหลังนะ โอ้โห เวอร์จัดอะ สอง เอ็กซ์ ไปดูดิ สอง เอ็กซ์ ยังได้อยู่ครับ ได้อยู่
เก็บเสียงดี ลำโพงดีใช้ได้ Ultra Wide ล่ะ Ultra Wide โฟร์ เค หกสิบ ได้ไหม ได้ Ultra Wide โฟร์ เค หกสิบ ได้ครับ แต่ว่าใกล้ๆจะไม่ auto focus นะ เพราะเป็น fix focus ต้องไปอยู่ไกลแบบโหเกินมือถึงจะ auto focus แล้วก็ถ้าแสงน้อยมันจะเกิด noise ขอบข้างให้เห็นเลยว่าแบบมี noise เยอะมากนะครับ เป็นข้อจำกัดนะ นี่คือ Ultra Wide เห็น ไหม
Ultra wide โฟร์ เค หกสิบ ได้ครับ แต่ว่าใกล้ๆจะไม่ auto focus นะ เพราะมันเป็น fix focus
เห็นไหม
ต้องไปอยู่ไกลแบบเกินมือถึงจะ auto focus แล้วก็ถ้าแสงน้อยมันจะเกิด noise ขอบ
อืมส่วนเลนส์ซูม ขอขอซูม ห้า เอ็กซ์ ดูดิ ซูมอะไรดี ซูมตรงนู้นดีกว่า เฮ้ย ซูมนิ่งครับ ซูมนิ่งเลย อันนี้คือเลนส์ซูม ห้า เอ็กซ์ นะ แล้วก็ซูมได้ไกลสุดอยู่ที่ประมาณ สิบ เอ็กซ์ คือแล้วนิ่งมากครับ ปกติไม่ค่อยเจอกัน แล้วก็สามารถสวิตช์เลนส์ในขณะที่เราถ่าย โฟร์ เค หกสิบ ได้ด้วย อุ้ยน่ารัก น่ารักเลย วิดีโอน่ารักเลย ดู
อันนี้คือเลนส์ซูม ห้า เอ็กซ์ นะ แล้วก็ซูมได้ไกลสุดอยู่ที่ประมาณ สิบ เอ็กซ์
ดูดิ
ถือแล้วนิ่งมากครับ ปกติไม่ค่อยเจอกัน แล้วก็สามารถสวิตช์เลนส์ในขณะที่เราถ่าย โฟร์ เค หกสิบ ได้ด้วย อุ้ยน่ารัก
ใช้ได้นะ เอ้ย ไม่ขี้เหร่ว่ะ ใช้ได้เลยครับ Portrait Mode ใช้ได้ สอง เลนส์ครับ หนึ่ง เอ็กซ์ ที่เป็น ยี่สิบแปด สามสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบห้า แบบนี้ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ที่เป็น ห้าสิบ หรือว่า เจ็ดสิบหก นั่นแหละครับ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า จำลองเลนส์ขึ้นมานะ แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ห้า เอ็กซ์ แบบเดียวๆเลย หนึ่งร้อยสิบห้า เมลนะครับ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ได้นะครับ มีบิวตรง beauty bokeh อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้ละเอียดมากเหมือนกับพวกเอ่อ feel Xiaomi ที่เป็นแบบเรือธงจริงๆ โหมด Pro Video ถ่าย log file ได้ไหมอ่ามีมีมี waveform กับ histogram ชัวร์เลยเน่แล้วก็มีตัว audio meter มาให้นะครับ ดีมาก อันนี้ดีมาก ลดเสียงได้ด้วยนะ volume adjust เห็นไหมเฮ้ย ลดเสียงในวิดีโอได้ ดี อันนี้ดีผมชอบ ผมชอบ เอ่อ เลือกเลนส์ในการถ่ายได้นะครับ แบบ fix เลยนะ แล้วก็ซูมได้ด้วยตอนถ่ายนะครับ แต่ว่าต้องเลือกเลนส์ก่อนเพราะมันเป็น Pro Video นะครับ Quality สูงสุดเท่าไหร่เอ่ย ดูดี สี่ เค สามสิบ นะครับ บังคับเลยว่าถ้าเป็น Log ต้อง สี่ เค สามสิบ สวัสดีครับ นี่เรากำลังถ่าย log file แบบ สี่ เค สามสิบ อยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอุ้ยดีอะ auto focus ก็ยังดีอยู่นะครับในการถ่าย Log
สวัสดีครับ นี่เรากำลังถ่าย log file แบบ สี่ เค สามสิบ อยู่นะ
เห็นคำว่า Log ปะ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า อุ้ยดีอ่ะ
ดีครับ ดีมาก มีแบบ Preview Input หลัดปะไม่มี Preview หลัดหรอ มี นี่ไง มี Preview หลัด แล้วก็ Import หลัดเข้ามาได้ โอ้ my god ดูดีจัด ปรับสีได้เหมือนกับ Xiaomi ปรับ refresh rate ได้เหมือน Xiaomi Dual Core Visual ก็ได้นะครับ ก็คือเบิ้ล frame rate ให้ น่ารักว่ะ ดีอ่ะ ดีเลยครับ นี่นี่นี่มีฟังก์ชัน Eye Comfort อยู่ตะเกียบมันแจ้งเตือนผมมาว่า เฮ้ย จะเปิดไหมสำหรับฟังก์ชัน Eye Comfort แล้วก็เรามีคนรับรองให้ด้วยนะ มีสถาบันดังจากเมืองจีน ที ยู วี Land มีแบบสถาบันดังอีกเยอะมากครับ ป้องกันแสงจอสีฟ้า ป้องกันไอ้ flicker free นะครับ เพราะว่าสเปคจอเขาดีมากนะครับ ในแง่ของการแบบใช้งานจอนะ ก่อนจะจากไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูลำโพงนิดนึง เพราะผมอยากรู้ว่าลำโพงมันดังแค่ไหนนะครับ คืออย่างนี้มันไม่ใช่แค่ดัง มันมีเบส แล้วเบสแบบไม่ใช่เบสแบบว่าเบสของมือถืออะมันคือเบสของลำโพงพกพาเล็กๆอะมันเหมือนคุณมีลำโพงพกพาเล็กๆ อยู่กับตัว เอาไปแค่ดูหนังเวลาเดินทางต่างประเทศอะไรเงี้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้ว จริงๆ รู้สึกได้เลยว่าลำโพงเขาตั้งใจมากๆ แล้วก็เป็นจุดเด่นที่แบรนด์อื่นเขาไม่มีกันนะครับ สุดท้ายละ สุดท้ายละ ผมเพิ่งรู้ความลับว่าไอ้ที่เขาให้มาเนี่ยจริงแล้วมันต้องใส่ไว้ก่อนข้างในนะครับเพิ่งสังเกต เพราะว่าตอนแรกเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยเคสของ Lamborghini เนี่ยมันมีแอ่งตัว Y อยู่แล้วทำไมถึงทำแอ่งตัว Y ไว้ มันต้องใส่คู่กันจริง มันต้องใส่คู่กันในนี้มันจะมีแอ่งอยู่เห็นไหมถ้าลองสังเกตดูตรงนี้จะมีแอ่งอยู่เนี่ยตรงนี้เลยมันจะมีแอ่งอยู่ แล้วเราเอาเอ่อ wristband ของเราอะครับใส่เข้าไปในแอ่งตัว Y มันก็จะประทับตากันแบบนี้เป๊ะเลย คือเขาคิดมาแล้ว แต่ผมคิดไม่ทันแล้วเขาก็ใส่ไว้อย่างนี้ แล้วเวลาเราไปใช้งานข้างนอกครับมันก็จะแบบว่าพกพาไปไหนมาไหนง่าย ดูดีปะคุ้มนะของแถมคุ้มแล้ว แล้วราคาเท่าเดิมนะ ย้ำนะ ราคาเท่ากับตัวปกติที่ไม่ได้ไป collab กับ Lamborghini สำหรับตัวท็อป สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับราคาเมืองจีนนะ ผมว่าขายสัก สามหมื่น ยังขายได้เลยจริงๆเพราะว่ามันแบบ accessory อะไรมันก็โอเคอ่ะอาจจะไม่ได้มีของเล่นอันอื่นที่มันหวือหวามากๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าให้เคสกับให้ที่ห้อยมือแบบนี้มาผมว่ามันก็โอเคแล้วนะแล้วราคาเดิมย้ำนะราคาเดิมเพื่อไหนครับสนใจสามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับที่ช่องทางออนไลน์ทั้งหลายแหล่แล้วก็บอกก่อนนะเครื่องนี้ไม่มีขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับมีขายแค่เฉพาะในจีนเท่านั้นนะเครื่องนี้ผมได้มาจากร้านพี่แมน โอ เอ็ม Second Hand นะครับ คือโฆษณาให้เขาจนคิดว่าเออเฮ้ยเขาให้ตังค์มาเปล่าไม่ครับ ผมก็ซื้อเหมือนคนทั่วไปนี่แหละครับ แล้วก็อันเนี้ยจัดให้ตามเพื่อนๆทางบ้านที่ขอมา ดังนั้นถ้าอยาก support พวกเราง่ายๆนะครับหรือเป็นกำลังใจให้โอ้โหพี่แม่งทำให้ตามที่พวกเราขอเลยว่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆ แล้วก็ถ้ามีสินค้าวางขายอยู่สักมุมนึงช่วยกดซื้อให้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆโอเคเจอใหม่คลิปหน้านะครับอยากรวยหลีกก็คอมเมนต์ขอมาเดี๋ยวจัดให้นะครับผมตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตจุ๊บๆครับ บ๊ายบาย